ซื้อนักตบไปดองหรือไง แฟนวอลเลย์บอลต่างไม่พอใจสโมสรญี่ปุ่น ดึงตัวนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ร่วมทีมแต่ไม่ให้ลงเล่น สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แฟนวอลเลย์บอลนะคะ ต่างไม่พอใจสโมสรญี่ปุ่นค่ะ ดึงตัวนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราร่วมทีม แต่ไม่ให้ลงเล่น บางส่วนเสียงแตกสองฝั่ง แฟนวอลเลย์บอลไทยนะคะ ต่างตั้งคำถามถึงสโมสรฮิตาชิรีวาเลค่ะ ทีมในศึกวีลีกญี่ปุ่นหลังดึงตัวแนนทัดดาวนึกแจ้ง นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ไปร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ แต่กลับไม่ลงและส่งลงสนาม ผลงานของฮิตาชินะคะ แข่งไป สี่ นัดแล้วค่ะ ชนะ สอง แพ้ สอง แฟนลูกยางไทยอยากเห็นฟอร์มการเล่น บอลเร็วของทีมชาติไทย แต่ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนาม อย่างไรก็ตามนะคะ แฟนวอลเลย์บอลไทยอีกฝั่งก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ เรามาฟังความคิดเห็นบางส่วนกันบ้างดีกว่าค่ะ อดดูแนนเล่นยาวแน่ ดองเค็มเป็นปูเลยค่ะ เดี๋ยวก็ได้ลงเอง ช่วงนี้นั่งดูคนอื่นเล่นไปก่อน นี่ว่าดองตอนนี้ก็ดีแล้ว ตั้งแต่ทีมชาติเจอศึกหนักมาหลายแมตช์ถือว่าได้พัก ซื้อมาสร้างความสมดุลให้กับทีมในระยะยาว ไม่ได้ซื้อมาเป็นนางแบก ได้เงินไม่เหนื่อยมาก ซ้อมอย่างเดียว นักกีฬาเขาต้องการเล่นเพื่อพัฒนาฝีมือให้ดียิ่งขึ้น พักร่าง เดี๋ยวก็ได้ลงนะ เพราะเขาคงรอความลงตัวของทีมก่อน บ้านเขามืออาชีพ บางทีเขาต้องการให้นักกีฬาปรับสภาพร่างกาย เพราะดูจากการใช้งานในนามทีมชาติ ใช้หนักมาก เลยพักให้ร่างกายเข้าที่เข้าทาง อีกอย่างน่าจะให้ศึกษาคู่ต่อสู้ก็ได้ ไปยุ่งอะไรกับเขา เวลาแข่งอีกนาน บอลเร็วเดิมของเขาก็เล่นเก่ง เล่นกันมานาน ต้องให้เวลา สบายค่ะ พักกายไปในตัว ถือว่าพักผ่อนเนาะน้องแนน ได้ตังค์ด้วย และได้ซ้อมรักนะน้องแนน ได้พักร่างกาย ได้เงินด้วย ก็ดีนะ พักผ่อนในตัว โอกาสบาดเจ็บก็ไม่ค่อยมี ดีครับ ให้น้องศึกษาการเล่น โดยเฉพาะถ้ามีตัวเก่งหรือทีมชาติ ดูความถนัด ชอบตบไปทางไหน โดดขึ้นท่านี้ ส่วนใหญ่ตีไปทางไหน ถ้ามาแข่งระดับประเทศ เราจะได้รู้จุดอ่อนจุดแข็ง ทีมใหญ่ตัวเลือกเยอะ อย่างทีมบีมเล่นจนกรอบตัวเลือกน้อย ยืนตลอดเกม ไม่เปลี่ยน พักบ้าง เล่นดีไม่ดี ตบจนหมดแรงยังไม่เปลี่ยน ใช่ อยากดูน้องเล่นมาก นั่งสวยๆ รับค่าตัวก็พอแล้วค่ะ เป็นสิทธิ์ของเขา ถือว่าได้ไปพักผ่อน มีเงินก้อนให้สบายๆ เหนื่อยมาเยอะแล้วในไทย ได้พักครับ ดีมากๆ เราอยู่เมืองไทยไม่ทราบความเคลื่อนไหวและสภาพร่างกายของนักกีฬา ที่เขามีสตาฟโค้ชดูแล รอชมดีกว่าครับ ก็ดีนะครับให้น้องๆเขาได้ไปเที่ยวพักผ่อน และไปมองหาจุดอ่อนของนักกีฬาญี่ปุ่น ถ้าเขาจ้างไปนั่งก็ดีนะครับ เขาจ้างแล้วไม่ลงก็ได้ค่าตัว ดีเสียอีก ฟื้นฟูร่างกาย ยืนเชียร์สวยๆ ลีกญี่ปุ่นอีกยาวเก็บไว้ก่อน สบายดีด้วยได้พักฟื้น ซ้อมให้แข็งแกร่ง มีโอกาสลงทำให้เต็มที่เดี๋ยวก็ดีเอง เขาจ้างไปนั่งเชียร์ก็เรื่องของเขา เขาจ่ายเงินในระหว่างไม่แข่งก็ได้ซ้อมก็ดีอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติครับที่เขาซื้อไปแล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะให้ลงสนาม หรือไม่อาจดูความเหมาะสมก็ได้ครับ ได้ตังค์ไม่เสียแรงก็ดีนะ น้องแนนคงนึกในใจชีวิตดีดีพักผ่อนร่างกายครับ แค่ใช้สายตาดูเทคนิคและข้อมูล สบายนะสิได้เงินได้พัก และทั้งหมดนะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนค่ะที่แบ่งแยกออกเป็นสองฝั่งนะคะ บางส่วนค่ะก็อยากให้แนนทัดดาวลงสนามบ้าง อยากเห็นฟอร์มการเล่นของน้องให้หายคิดถึง แต่บางส่วนก็มองว่าดีแล้วจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เก็บแรงเอาไว้เพราะเราลุยศึกหนักมาเยอะสำหรับแนนทัดดาวนึกแจ้งนะคะ มีประสบการณ์ในลูกยางลีกญี่ปุ่นกับ เจ ที มาเวลัสตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม ค่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้ต่อสัญญา มีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้าร่วมการแข่งขัน อย่างไรก็ตามนะคะ รอติดตามรอชมรอเชียร์ในแมตช์ต่อไปนะคะ แอดเชื่อว่าเดี๋ยวแนนทัดดาวนึกแจ้งของเรานะคะ จะต้องได้ลงแข่งขันกันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าในตอนนี้นะคะ สภาพร่างกายหรือว่าระบบทีมนะคะ อาจจะยังไม่ลงตัวค่ะ เดี๋ยวคงต้องรอติดตามเชียร์ในแมตช์ต่อไปนะคะ และทั้งหมดค่ะ คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ